สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์นะครับผมวันนี้มีอุปกรณ์เสริม Fotorgear อีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ แต่ว่าทุกคนควรมีนะครับผมเจ้าตัวนี้คือ Cold Shoe MagSafe Holder นะครับหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันแพ็กเกจมาเป็นอย่างนี้ครับกล่องเล็กๆเลยนะครับไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ในเซตนะครับจะให้อุปกรณ์มา 2 ชิ้นก็คือเจ้าตัว Cold Shoe Holder แบบนี้ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม และก็จะมีแผ่นแม่เหล็ก MagSafe สำหรับติดสมาร์ทโฟนให้ด้วยนะ 1 อัน ตัว Fotorgear เนี่ยผมต้องชื่นชมก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยผมชอบมากไอ้คือแผ่นแม่เหล็ก MagSafe เนี่ย เพราะอะไรตัวเนี้ย ผมก็เรียกว่าอะไรใช้มาหลายยี่ห้อละตัวเนี้ยถือว่าเป็นแผ่นแม่เหล็ก MagSafe ที่ดีที่สุดเลยนะเพราะตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่เหล็กผิวตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนยาง แล้วทีนี้มันดูดได้ไงข้างในเนี่ยครับผมลองเอาไฟเอาแบบส่องมาดูเนี่ยข้างในเป็นแม่เหล็กเรียงอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับแล้วมันเป็นยางตรงเนี้ย ถือว่าดีมากเลยนะ เวลาเราแปะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นรอยนะครับผมถือว่าตัวเนี้ยทำมาได้ดี แนะนำเลยใครกำลังหานะ Fotorgear อุปกรณ์เสริมสำหรับ MagSafe นะผมว่าดีทุกรุ่นนะครับผมทีนี้มาดูเจ้าตัว Cold Shoe Holder ตัวนี้กันบ้างนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับวัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเป็นสี Titanium ขัดเงามาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยขัดมาแบบดีเลยนะครับเงาแวบเลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ Cold Shoe นะครับซึ่งจริงๆเอาไว้ใช้กับอะไรบ้าง ถ้าใครที่ใช้เคสของ Fotorgear ที่เป็นตัว rig เนี่ยมันจะมีช่อง Cold Shoe ถูกไหมครับตัวนี้สามารถไปต่อได้ หรือใครนะครับที่ใช้กล้อง แล้วใช้สมาร์ทโฟนด้วยง่ายๆเดี๋ยวนี้หลายๆคนนะครับก็คือถ้าใช้กล้องเนี่ยกล้องหลายๆรุ่นนะครับยกตัวอย่างเลย Sony Pana สามารถมีแอป สามารถใช้ตัวมือถือแล้วเนี่ยเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับทีนี้เราก็สามารถเอามือถือเนี่ยไปมอนิเตอร์กล้องของเราได้เลยนะครับข้อดีของการมอนิเตอร์ด้วยจอมือถือคืออะไรหนึ่งเลยครับ สีของจอเนี่ยไอมือถือสมัยใหม่เนี่ยผมพูดได้เลยนะ ดีกว่ามอนิเตอร์แยกด้วยนะครับความคมชัดมือถือพวกนี้ชัดกว่านะครับผม สีสันสู้แดดเนี่ยเวลาออกแดดเนี่ยจอมอนิเตอร์บางตัวเนี่ยราคาไม่แพงเนี่ยสู้พวกจอ iPhone ไม่ได้นะต้องบอกก่อนจอพวกนี้ดีกว่านะครับผมแต่ปัญหาหลายๆคนเจอเวลาใช้มือถือเนี่ยคืออะไรมันไปเมาส์กับกล้องเมาส์อะไรลำบากถูกไหมครับทีนี้ไอ้เจ้า Fotorgear ก็เลยออกตัวนี้มาเพื่อให้สามารถเอามือถือเนี่ยไปเมาส์ได้สะดวกนะครับผม วิธีการใช้ก็คือเอาตัวนี้ครับเสียบเข้า hot shoe ที่กล้องหรือว่า rig หรือว่าอะไรก็ตามนะครับเสร็จแล้วเราสามารถเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยแปะได้เลย ดูอย่างนี้เลยเป็น MagSafe ตัวนี้นะครับแม่เหล็กเป็น N52 ดูดแรงมากเนี่ยลองให้ดูครับ แข็งมากครับ ไม่หลุดนะตัวนี้แข็งแรงเลยถือว่าดูดแน่นมากวิธีการใช้งานนะครับก็คือเนี่ย พวกกล้องจะมี hot shoe นี้เราเอาตัวนี้หมุนเข้าไปนะครับหมุนให้แน่น นะครับทีนี้เราก็จะสามารถเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยมาแปะอย่างนี้ได้ละ เป็นมอนิเตอร์ได้หรือนะครับบางคนเนี่ย ตัวกล้องถ่าย 16:9 เอามือถือถ่าย 1:1 เราก็บิดอย่างนี้ให้มันองศาอย่างนี้ปุ๊บ นี่อย่างนี้ก็คือเขาเรียกถ่าย2สเกลภายในการกดครั้งเดียวเลยก็คือมือถือเนี่ยถ่ายแนวตั้งเอากล้องถ่ายแนวนอนนะครับผมตรงนี้ข้อดีอย่างที่บอกบิดองศาได้หมดนะครับผม บิดได้หมดเอียงปรับก้มเงย ตามสะดวกเลยแล้วแต่เราเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับการดีไซน์เนี่ยเวลาพับเก็บเนี่ยเล็กมากครับ อันนี้เท่านี้เอง ใส่เก็บกระเป๋าได้เลยใครที่เป็นสายคอนเทนต์นะครับต้องการเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์เสริมเนี่ยผมว่าอันเนี้ยซื้อติดไว้ไม่เสียหลายหลายๆคนที่ใช้งานกล้องเนี่ยผมว่าน่าจะมีสมาร์ทโฟนนะ แล้วสมัยนี้สมาร์ทโฟนอย่างที่บอกสามารถทำเป็นมอนิเตอร์ได้อย่างกล้อง Lumix กล้องโซนี่เนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับผมตรงเนี้ยแนะนำเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Cold Shoe Magnetic MagSafe ตัวนี้